นิทานเรื่อง เต่าทองตัวจิ๋วกับภารกิจใหญ่ ในสวนดอกไม้หลังบ้านอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งชีวิตเล็กๆมากมาย ถือกำเนิดและเติบโตภายใต้แสงแดดอันอบอุ่น และสายลมที่พัดเอื่อย ดอกไม้นานาพันธุ์เบ่งบานอวดสีสันสดใสชวนมอง กลีบดอกไม้สีแดงสดของกุหลาบ สีเหลืองทองของทานตะวัน สีชมพูหวานของลิลลี่ และสีม่วงเข้มของลาเวนเดอร์ สลับกันไปมาดุจผืนพรมที่ทอขึ้นอย่างประณีตบรรจงจากธรรมชาติ บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานของเกสรดอกไม้ ที่ลอยมากับสายลมแผ่วเบา เสียงผึ้งบินหึ่งหึ่งออกหาเก็บน้ำหวาน เสียงนกร้องเจี๊ยวแจ้วจากพุ่มไม้หนา และเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะ ล้วนเป็นดนตรีประกอบฉากของชีวิตในสวนแห่งนี้ ที่ดำเนินไปอย่างสงบสุข ที่นี่เองมีเต่าทองตัวน้อยนามว่าดอทอาศัยอยู่ ดอทไม่ใช่เต่าทองธรรมดา มันเป็นเต่าทองตัวเล็กที่สุด ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดที่เกิดมาจากรังเดียวกัน จุดสีดำบนหลังของมันก็มีเพียงไม่กี่จุด ดูแตกต่างจากเต่าทองตัวอื่นๆ ที่มีจุดเรียงรายเต็มหลังจนดูน่าเกรงขาม และด้วยขนาดที่เล็กจิ๋วนี่เองทำให้ดอทมักจะถูกมองข้ามเสมอ แต่ถึงแม้จะตัวเล็กจิ๋ว ดอทกลับมีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าใครๆ มันใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้พิทักษ์สวนดอกไม้ เป็นผู้ปกป้องดอกไม้ที่อ่อนโยนและเพื่อนๆตัวเล็กๆน้อยๆ ที่อาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้ จากอันตรายต่างๆ ที่อาจจะคืบคลานเข้ามาในยามที่ไม่มีใครคาดคิด เพื่อนๆของดอทมักจะหัวเราะเยาะและส่งเสียงคิกคักเมื่อได้ยินความฝันอันแสนเกินตัวของมัน เจ้าตัวจิ๋วอย่างเจ้าเนี่ยนะ จะเป็นผู้พิทักษ์สวนดอกไม้ แค่ลมพัดแรงๆ เจ้าก็ปลิวไปกับสายลมแล้วมั้ง เสียงหัวเราะเยาะเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ดอทท้อแท้แม้แต่น้อย มันรับรู้ถึงคำดูแคลนเหล่านั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้ดอทยิ่งมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่า ขนาดไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสามารถเสมอไป ทุกๆวัน ดอทจะฝึกฝนตัวเองอย่างหนักหน่วง มันพยายามบินให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ฝึกควบคุมปีกเล็กๆของมันให้คล่องแคล่วและทรงตัวได้ดีขึ้น ฝึกเกาะใบไม้ให้แน่นขึ้น แม้ลมจะพัดแรงเพียงใด และออกสำรวจสวนดอกไม้ให้ทั่วถึงทุกซอกทุกมุมกว่าใครๆ ดอทเรียนรู้ที่จะสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวอย่างละเอียดละออ ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกเล็กๆบนกิ่งไม้ ร่องรอยบนใบไม้ที่อาจเป็นสัญญาณของอันตราย เรียนรู้ชนิดของดอกไม้แต่ละชนิด ผึ้งที่บินว่อน แมลงหลากหลายชนิดที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวา และพืชพันธุ์นานาชนิดที่อาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้ ดอทใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวัน ท่องจำและทำความเข้าใจความสมดุลอันเปราะบางของระบบนิเวศเล็กๆ แห่งนี้ วันหนึ่ง ในขณะที่ดอทกำลังบินสำรวจสวนดอกไม้อย่างเงียบๆอยู่ตามลำพัง แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมาอบอุ่น บรรยากาศเงียบสงบ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจเล็กๆ ของมันเต้น ดอทก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ดอกกุหลาบสีแดงสดที่เคยเบ่งบานสวยงามและเป็นที่ชื่นชมของทุกคน กลับเริ่มเหี่ยวเฉาลงอย่างเห็นได้ชัด กลีบดอกที่เคยสดใสเริ่มซีดเซียว ใบของมันมีรอยกัดกินเล็กๆ เป็นหย่อมๆ และมีร่องรอยเมือกใสแปลกๆ ปรากฏอยู่บนกลีบดอกที่อ่อนนุ่ม ดอทบินเข้าไปใกล้เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยความกังวลใจ และทันใดนั้นเอง ดอทก็เห็นตัวอะไรบางอย่างกำลังกัดกินดอกกุหลาบอย่างตะกละตะกลาม ตัวมันสีเขียวอ่อน ลำตัวยาวเป็นปล้องๆ และมีขาเล็กๆ นับไม่ถ้วนที่ขยับไปมาอย่างน่ารังเกียจ มันกำลังสร้างความเสียหายให้กับดอกไม้ที่แสนบอบบางนั้นอย่างต่อเนื่อง มันคือหนอนผีเสื้อตัวร้าย ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของดอกไม้และพืชพันธุ์ในสวน หากปล่อยไว้ ดอกกุหลาบก็จะตายในไม่ช้า และหนอนตัวนั้นก็จะแพร่พันธุ์ไปทำลายดอกไม้อื่นต่อไป ดอทรู้ทันทีว่านี่คืออันตรายที่มันจะต้องปกป้องสวนดอกไม้ ดอทพยายามจะบินเข้าไปไล่หนอนตัวร้าย ส่งเสียงร้องเตือนด้วยเสียงเล็กๆของมัน แต่หนอนตัวนั้นก็ไม่สนใจมันเลยแม้แต่น้อย ยังคงก้มหน้าก้มตากัดกินดอกกุหลาบต่อไป ราวกับไม่ได้ยินเสียงใดเลย สวนยังคงดำเนินไปอย่างปกติ มีเพียงดอทเท่านั้นที่รับรู้ถึงภัยร้ายที่กำลังคืบคลาน ดอทรู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อย ความรู้สึกไร้พลังและอ่อนแอเข้ามารุมเร้า แต่เพียงชั่วครู่ ดอทก็นึกถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของมันที่จะเป็นผู้พิทักษ์สวนดอกไม้ ความรู้สึกมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ผุดขึ้นมาในใจอีกครั้ง ดอทตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง แม้จะตัวเล็กจิ๋วเพียงใดก็ตาม มันจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องสวนนี้ ดอทบินวนรอบๆหนอนผีเสื้อตัวร้ายอย่างรวดเร็ว พยายามหาวิธีที่จะจัดการกับมัน ดอทพยายามใช้ตัวกระแทก ใช้ขาเล็กๆเตะ หนอนตัวร้ายเพียงแค่สะบัดตัวเบาๆ ก็ทำให้ดอทกระเด็นออกไปอย่างง่ายดาย แต่หนอนตัวร้ายก็ยังคงกัดกินดอกกุหลาบต่อไปเรื่อยๆ ดอทไม่ยอมแพ้ ดอทหยุดบินแล้วสังเกตพฤติกรรมของหนอนผีเสื้ออย่างละเอียด ดอทสังเกตเห็นว่าหนอนตัวร้ายดูเหมือนจะแพ้แสงแดดจ้าๆ และไม่ชอบใยแมงมุมที่พันรอบๆมัน ดอทจึงคิดแผนการขึ้นมาได้ มันอาจจะตัวเล็ก แต่ความคิดของมันไม่เล็กตาม
ดอทบินไปที่ซุ้มกุหลาบอีกฝั่งหนึ่ง ที่นั่นมีใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่แมงมุมได้ทิ้งร้างไว้ ดอทค่อยๆ ใช้ขาหน้าของมันเกี่ยวใยแมงมุมออกมาทีละเส้นอย่างระมัดระวัง แม้จะยากลำบาก เพราะใยแมงมุมเหนียวหนืด และดอทตัวเล็กมาก แต่ดอทก็ไม่ย่อท้อ มันใช้ความพยายามอย่างมาก ในการดึงใยออกมาทีละนิดอย่างอดทน ความเจ็บปวดจากการดิ้นรนของใยแมงมุมก็ไม่ได้ทำให้มันหยุด แม้ปีกจะอ่อนแรง แต่ใจของมันยังคงมุ่งมั่น
เมื่อได้ใยแมงมุมมาพอสมควร ดอทก็บินกลับไปที่ดอกกุหลาบที่หนอนผีเสื้อกำลังทำลายอยู่ ดอทค่อยๆบินวนรอบๆหนอนตัวร้าย แล้วค่อยๆใช้ใยแมงมุม คล้องไปรอบๆตัวหนอนอย่างช้าๆ ทีละนิดทีละนิด หนอนผีเสื้อพยายามดิ้นรนอย่างรุนแรง เมื่อรู้สึกว่ามีอะไรมาพันรอบตัว มันสะบัดตัวไปมาอย่างบ้าคลั่ง ทำให้ดอทเกือบจะพลาดท่าไปหลายครั้ง แต่ดอทก็ใช้ความพยายามและสมาธิอย่างมาก ในการพันใยแมงมุมรอบตัวหนอนจนแน่นหนา ในที่สุด หนอนตัวร้ายก็ถูกพันจนแน่นขยับตัวไปไหนไม่ได้ มันติดกับดักที่ดอทสร้างขึ้นด้วยความเฉลียวฉลาดและความพยายาม เมื่อจัดการกับหนอนผีเสื้อตัวร้ายได้แล้ว ดอทก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ร่างกายของมันอ่อนล้าเต็มที แต่หัวใจกลับพองโตด้วยความภาคภูมิใจ ดอทรีบแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆและสัตว์อื่นๆในสวนทราบ มันบินไปส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ เพื่อนๆเต่าทองตัวอื่นๆ รวมถึงคุณผึ้งผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่บนรังผึ้งที่ต้นไม้ใหญ่ ต่างพากันมาดูหนอนตัวร้ายที่ถูกพันด้วยใยแมงมุมอย่างประหลาดใจ พวกเขาไม่คิดไม่ฝันว่าเต่าทองตัวจิ๋วอย่างดอทจะสามารถทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่และอันตรายเช่นนี้ได้ คุณผึ้งผู้เฒ่าซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่สุด และเป็นที่เคารพนับถือของสัตว์ทุกตัวในสวน บินเข้ามาหาดอทด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม เจ้าเต่าทองน้อยเอ๋ย เจ้าทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญมาก เจ้าได้ช่วยชีวิตดอกกุหลาบ และปกป้องสวนของเราไว้จากการรุกรานของหนอนตัวร้าย เจ้าคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของสวนแห่งนี้ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความสามารถของเจ้าได้อีกแล้ว เพื่อนๆเต่าทองตัวอื่นๆ ก็พากันมาแสดงความยินดีกับดอท พวกเขาไม่หัวเราะเยาะดอทอีกต่อไป แต่กลับมองดอทด้วยความชื่นชม และยกย่องอย่างจริงใจ เสียงเล็กๆของพวกเขาประสานกันเป็นเสียงแห่งการสรรเสริญ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดอทก็ไม่ได้เพียงแต่เป็นเต่าทองตัวจิ๋วที่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งสวนดอกไม้อย่างแท้จริง ดอทคอยดูแลและปกป้องสวนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มันบินสำรวจทุกวัน คอยสังเกตความผิดปกติ และพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆทุกเมื่อ ดอทยังคงเป็นเต่าทองที่รักการเรียนรู้และแบ่งปัน มันสอนให้เพื่อนๆเต่าทองตัวอื่นๆ รู้จักการสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆ การทำงานร่วมกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุด คือการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แม้จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากเพียงใดก็ตาม เรื่องราวของเต่าทองตัวจิ๋วกับภารกิจใหญ่ของมันถูกเล่าขานไปทั่วสวนดอกไม้ เป็นตำนานที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจว่าขนาดของร่างกายไม่ได้เป็นตัวตัดสินความสามารถของใคร และแม้จะตัวเล็กเพียงใด ก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากมีความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และหัวใจที่พร้อมจะปกป้องสิ่งที่รัก และทำเพื่อส่วนรวม ความสุขและความสงบในสวนดอกไม้แห่งนี้ คงอยู่ได้ด้วยการเสียสละและความพยายามของเต่าทองตัวจิ๋วที่มีชื่อว่าดอท ผู้พิทักษ์แห่งสวนดอกไม้นั่นเอง